สิกินแล้วพี่น้องสิขั้นปั๊บ <laughs> เอามาค่ะสวัสดีค่ะ สิว่างไหนซ้ำไหนนี่ อันนี้คือผัก <laughs> อันนี้คือสิใส่ตำบักฮุง ตำบักฮุงเดี๋ยว ข่อยสิว่างได้ซ้ำใด <laughs> ตำบักฮุง อยู่ในสวนพี่น้อง จักมาเจียน มันลืมบึมบั่มไม่ข่อยหรือเปล่า อ่ะ บัดนี้ไปเอาแกงหน่อไม้เด้แกงหน่อไม้อยู่ในเตาบุญ <laughs> เอาแกงหน่อไม้ก่อนใส่เกลือก่อนตอนแรกว่าจะตั้งนี่มาตั้งไม่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ยชีวิตข่อยเนาะ อย่าหัวขาดหัวขวมกับพ่อแล้วลูก เออนี่เดี๋ยวไปเอาแกงหน่อไม้ก่อน เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ พี่ ตักไว้มันเศร้าห้อนแล้วเครื่องนึง อีกเครื่องนึงมาตักใส่ มันสิว่ายังไงล่ะพี่น้องมานี่ <laughs> มันสิว่ายังไงอย่าว่า อ๋อให้มันได้ก็แล้วกัน เฮ้ยได้อยู่ได้ล่ะมาค่ะเขาแรงได้บ่เดี๋ยวมันเขาเศร้าเขาเที่ยงเขาแรง <laughs> สวัสดีค่ะมาจ้าเขาแรง ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ ข้าวเหนียว อยู่ในสวน ฟังเสียงลม ไข่พี่น้องกินยาแก้แพ้หัวตะฟื้น ยางก็กินบ่แล้ว ทั้งกินยาพาราทั้งแพ้บวกกันเข้าไปโอ้โหสิตายทิม กันไปเรียนลมมาด้านนี้แล้วนี่ ไปมา เดี๋ยวมันสิเศร้าเย็น ไปตำบักหุ่ง กินยาสองรอบเลยมั้ย เฮ็ดความสะอาดกับพันในแล้วอยู่นี่ มึงมีแห้งพี่น้องโอ้โหมันสวย <laughs> อันพักอะ บอกว่าถือพักเกษตร มันห่อนอยู่พี่น้อง เอากำแล้วคือพวกไปนอนแมงวันบ่แมงขึ้น ปลาร้านุ่งพี่น้องไปซื้อ ไปตลาดเล่ามาก จะไปอีกรอบนี้ถ้าให้เบิ้งใครไปแล้วเศร้านะ ได้ปลาร้านุ่งมากแมงวันได้กวนอยู่เนี่ย ไปกินก่อน แมงวันมันกวนแมงบ่แม่นแมงวันมันจะเป็นแมงขึ้นแล้ว ลูกโดดบักสุก สุกแล้วคือสิหวานบ่เผ็ดดอก ข้อยว่า กินให้มันออกนอกเลยพี่น้อง <laughs> ปลูกหน่อไม้ก็กินหน่อไม้อะ ตำบักหุ่งไปซื้อน้ำมูมาพุ่นล่ะ ยังอยู่ครึ่ง <laughs> มา มันเอาเวลาเดี๋ยวมันตาเหลือกไปเลย แต่ว่าผักอันนี้เป็นผักบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ผักสายโขง เหมือนผักน้ำเขา ไป ถ้ากระถินแก่บ่ได้มีเวลาปอก ฟังเสียงลม หัวลมมันออกมาทางนี้ มันจากเมืองจีน หนาว เย็น ไข่พร้อม <laughs> เดี๋ยวตุนข้าวเหนียว ผู้เฒ่ากินน้ำบ่ได้ เก็บแขว นี่ในหมอยคือหมอยพี่น้อง <laughs> หน่อไม้หน่อเดียว <laughs> อุ่นกินอีกมื้ออื่นเช้า นอทอแขนละ <laughs> ปอกออกมาแล้ว แมงวัน <laughs> บ่แม่นแมงเป็นทั้งคืนแล้วตอนนี้ ผู้เฒ่ากินอ่อมพวงไข่ เฮ็ดให้แล้ว เอามาอยู่นี่สองตอนมันกิน อ่อมพวงไข่ให้เพิ่น โอ้ยไปทำไม สิมาอีหยังกับข่อย แต่มันหลายเดียวผู้เฒ่าแก่ให้ผู้เฒ่าแก่บ่ได้มันหน่อยๆนึง <laughs> อันนี้รอบสอง แก่พ่อกระเทือนพี่น้อง ไปเถอะ จะน่ากู <laughs> ปลาร้านุ่งนะพี่น้อง ปลาร้าเหม็นแล้วบ่แม่นนุ่งหรอกเอาภาษาอีสานเราเหม็นโลด ซื้อเพิ่นมา อยากกิน20 บาทซื้อมา20 บาท ไป เข้ากันเด้ แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง ตำบักถั่วตำบักแตงมัน ยิ่งกว่ากินเจอีก <laughs>